เป็นคำตอบป่ะอาจารย์
เป็นค่ะเพราะว่าตอนที่ทำเรื่องนี้ตอน review paper มีปัญหามากเลย ข้อมูลน้อยมาก แต่ว่าอันนี้ตรงประเด็นเลยแต่ความจริงเนี่ยดูแล้วช่องทางน่าจะศึกษา อย่างน้อยเอาแค่เรื่องของการทำไอ้บีบอัดเย็นเหมือนกับน้ำมันมะพร้าวเนี่ยมาใช้กับรำข้าวอาจจะได้ gamma oryzanol คุณภาพดี
ครับ
สงสัยต้องเสนอโปรโมทให้ทุนวิจัยเฉพาะเรื่อง เข้าไปได้
ผมผมปีหน้าผมว่าผมก็ว่าผมจะเปิดตรงนี้นะเอาเป็นตัวหลักเลยเพราะว่าผมจะชูดออกไปว่านี่คือทางรอดแต่จะทำยังไงให้เกษตรกรเราเนี่ยได้ประโยชน์เพราะถ้าไม่งั้นโรงสีจะได้อย่างเดียว
เออ เออ ในมุมกลับอาจจะเพิ่มปริมาณราคาข้าว เวลาที่ซื้อขายกับป่าโรงสีเพราะถือว่าโรงสีได้ by-product อย่างอื่นแถม หลังจากที่ได้ข้าวแล้วด้วยก็ได้
ตรงนั้นแหละฮะต้องจัดระบบเพียงแต่ว่าจะเป็นระบบยังไงนะครับระบบซื้อขายที่เป็นธรรมอันนี้อยากให้เกิดขึ้น
เออ เออ อ่ะ แล้วก็ต้องมีเรื่องของการลงทุนในการทำไอ้โรงงานผลิตน้ำมันพืชเพิ่มขึ้นมา ซึ่งอันนี้คิดว่ามันเป็นเรื่องหัวใจ อีกเรื่องหนึ่งที่อยากถามอาจารย์เหมือนกันคือ เรื่องฟางข้าวที่มันเกิดการเผา เราจะเห็นว่าหลาย ๆ ภูมิภาค พอถึงหน้าหนึ่งจะมีเรื่องของการเผาฟาง ซึ่งเคยได้ยินมานานแล้ว แต่ยังไม่เห็นภาพชัด ได้ยินว่าญี่ปุ่นไปลงทุนที่เวียดนาม ไปตั้งโรงงานที่คือฟางข้าวมันคือไฟเบอร์ คือโพลีแซคคาไรด์พอเอาเอนไซม์ลงไปย่อยเนี่ยมันสามารถย่อยออกมาได้เป็นตัวกลูโคส
เดี๋ยวเดี๋ยวทำ ทำงานอยู่ อ่า
หรือตัวน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยว
ทำงานอยู่ปิดเครื่อง
ต่างๆ เอามาใช้ประโยชน์ได้เยอะแยะมากมายเลยแต่ประเทศไทย
ครับครับ อ่า
เผาฟางแล้วเกิดมลภาวะ แล้วเกิดปัญหาทุกปี ตรงนี้ก็เหมือนกันก็แปลว่าทำไมจริงๆ ข้าวเนี่ยเป็นตัวที่เล่นได้ทุกมิติเลย แต่มันไม่เกิดดันไป
โอเคความจริงที่เขาเผาฟางผมอยากให้แยกออกมาสองส่วนฟางกับตอซัง นะครับที่เขาเผานี่คือเขาเผาตอซัง
อืม
แต่ฟางนี่จะถูกเอาไปใช้ประโยชน์นะครับตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นเพาะเห็ดฟางเป็นเรื่องของการทำไอ้ไปเลี้ยงสัตว์เลี้ยงอะไรมีอยู่ขายกันเยอะนะครับแต่ที่เผาเนี่ยคือไอ้ตอซังที่มันติดเพราะพวกนี้ใช้รถตัดรถเกี่ยว
อืม เออ
มันตัดก็ตัดตรงนี้นะครับทำไมเขาถึงต้องเผา เพราะถ้าเขาไม่เผาไอ้รถไถมันไม่ยอมลงเพราะชาวนาไม่ได้เป็นเจ้าของรถนะครับต้องไปเช่า
เออ
มาแล้วมาปั๊บไล่ละกี่ร้อยว่าไปรถไถไม่ลงเพราะมันแข็ง คุณก็ต้องเผาเผาให้มันนั่นแล้วปล่อยน้ำมันเน่าแล้วก็รถไถลง เพราะถ้าเมื่อไหร่ก็ตามระบบมันยังเป็นอย่างนี้แก้ไม่ได้ นะอีกอย่างหนึ่งงานวิจัยมีฮะที่เอาฟางไปทำไซลิทอล
เออใช่
นะครับทำได้งานของมช นะครับทำได้หรือแม้กระทั่งเอาฟางมาทำเป็นพลาสติกชีวภาพ ทำได้แล้วนะครับแต่เพียงแต่ว่า ไอ้ที่เหลือเนี่ยคือไอ้ตอซังไม่ใช่ตัวฟาง
ดีมา
นะครับ เมื่อกี้ย้อนไปนิดนึงอาจารย์ที่พูดถึงเล่าไอ้เรื่องของน้ำมันถั่วเหลืองน้ำมันอะไรนะอาจารย์สังเกตไหมครับมันเป็นเรื่องของการโปรโมทการ
อ่า
การสื่อสารการสร้างภาพ ผมตอนนี้ผมกำลังเล่นสร้างภาพเหมือนกันเมื่อกี้เล่าให้อาจารย์ฟังแล้วเรื่องปลา
เออ อยากให้แบบ
เล่าเล่าเล่นๆกันได้นิดหนึ่ง
อยากอยากให้เล่าเรื่องนี้
ครับ คืองี้ฮะจริงๆแล้วเนี่ยเมืองไทยเราเคยได้ยินปลากุดสลาดไหมครับ ปลากุดสลาดหรือปลากระลังปลากระลังจุดสีฟ้านะครับ ซึ่งเนื้อแพงมากเนื้อจะสีขาวขาวขาวอย่างกับปลาหิมะใช่ไหมครับ อร่อยหวานละเอียดเนียนพูดให้ชอบนะฮะกิโลละพันสองเนื้อเนี่ยนะฮะ เอ่อจีนเนี่ยคือตลาดใหญ่ แล้วเขาก็ซื้อมาก เมื่อก่อนเนี่ยนะครับจับได้เนี่ยอย่างมากเรือลำหนึ่งอาจจะได้สักสองตัว มันอยู่ในทะเลลึก นักวิจัยของกรมประมงเนี่ยเขาก็พัฒนาโดยการมาเพาะเลี้ยง ที่มันเพาะเลี้ยงยากก็เพราะลูกปลาเนี่ย ปากมันเล็กมาก ขนาดผมบอกเอาทำไมไม่เอายีสต์เลี้ยงล่ะ บอกยีสต์ยังใหญ่ไปเลย ก็แสดงว่ามันเล็กจริงๆปากมัน เพราะฉะนั้นเขาต้องไปเพาะเลี้ยงไอ้โคพีพอดแล้วเอาลูกโคพีพอดให้มันกิน นั่นคือความยาก จากเดิมอ่ะเขาเพาะเลี้ยงได้อัตรารอด ศูนย์จุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ ยังไงเนี่ย ตอนนี้ได้ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือเพิ่มมาหลายร้อยเท่าเลย ก็สามารถเพาะเป็นการค้าได้ ก็สามารถเลี้ยงได้เป็นตัวหนึ่งกิโลหนึ่ง เจ็ดขีดถึงกิโลหนึ่ง มีขาย ตอนหลังเนี่ยไอ้จีนก็งอกแงกงอกแงก เราก็เลยมองว่า เอ๊ะ อย่างนี้เราโมแต่ไปพึ่งตลาดต่างประเทศอีกเหมือนกันเนี่ย ไม่ไหวมั้ง ก็เลยคุยกับทางสมาคมท่องเที่ยวของภูเก็ต เอาไหมโปรโมทไอ้ตัวเนี้ย ให้คนไทยกิน ไม่ให้คนไทยกิน ให้นักท่องเที่ยวที่มาเมืองไทยเนี่ยกิน นะครับ ก็เลยได้จัดกิจกรรมกัน แล้วคุยกันหารือกันแล้ว ในที่สุดก็หนึ่งจะจัดประกวดเชฟกระทะเหล็กเดือนเดือนหน้าเนี่ยมิยอนะฮะ โดยใช้เมนูอาหารปลาตัวนี้เป็นตัวตั้ง แล้วก็ข้อสองก็คือ เขาจะสร้างเขาเรียกว่าซีฟู้ดโอท็อป ทัวร์ทุกทัวร์จะลงที่นี่ และลงที่นี่จะมีเมนูปลาตัวนี้อยู่ ปลากระลังจุดสีฟ้า นะครับ เราก็มองว่าโอเคนี่อันหนึ่ง เราก็ไปจับมือกับผู้ว่า ไปคุยกับผู้ว่า ผู้ว่าเอาด้วยนะครับ เรามองว่ามีนักท่องเที่ยวปีนึงสิบล้านเข้าที่ภูเก็ตนะฮะ อย่างน้อยหนึ่งล้านคนกินปลา หนึ่งล้านคนสี่คนกินหนึ่งตัว สมมตินะฮะ สองแสนห้าหมื่นตัว สองแสนห้าหมื่นตัวใช้พื้นที่เท่าไหร่ ใช้ลูกปลาเท่าไหร่คำนวณหมดแล้วนะฮะ เราจะต้องจัดเขาจะมีการตั้งสหกรณ์ตั้งอะไรนี่จะเกิดขึ้นเลย อันนี้ของจริงนะอาจารย์ เสร็จแล้วก็มีอยู่อันหนึ่งก็คือว่าผู้ว่าตอนเขามาเปิดเขาบอกเนี่ยตอนแรกเชิญเขามาเปิดเขาก็ยังงงๆอยู่ปะการังสีฟ้า เอ๊ะมันอะไร บอกไม่ใช่ มันไม่ใช่ปะการัง มันคือปลากะลัง เพราะฉะนั้นเมื่อเป็นอย่างนี้ปั๊บเราบอกงั้นชื่อเนี่ยคือปัญหาแล้ว ไปเรียกปลาเก๋ามันก็แหมมันดูใช่ไหม
ธรรมดา
ก็เลยได้คุยกันในโต๊ะอาหาร ในที่สุดก็เลยผมก็เลยเสนอชื่อบอกว่างั้นเอางี้ เปลี่ยนชื่อมันใหม่เลย นะ ในที่สุดตั้งชื่อตกลงกันว่าเป็นจุดฟ้าอันดามัน เหตุผลก็เพราะว่ามันมีสามจังหวัดที่อยู่ตรงนั้น มีพังงาภูเก็ตกระบี่ เพราะฉะนั้นต่อไปใครจะไปกินตัวนี้ต้องไปตรงเนี้ยภูเก็ต เอาให้มันเป็นเหมือนกับคุณไป เมืองจันทร์ไปกินทุเรียน อย่างเงี้ยนะครับ แบบนี้เลย อันนี้ก็จะเห็นว่านี่คือเรื่องของการโปรโมทอีกเหมือนกัน จะเห็นว่างานวิจัยมันไม่ได้จบลงเฉพาะแค่งานวิจัยนะอาจารย์ มันมีกระบวนการเชิงนโยบาย อันนี้เป็นนโยบายระดับจังหวัด เป็นกระบวนการผลักดันในเชิงอะไรอีกหลายต่อหลายอย่าง นะครับ ที่จะต้องเล่น บอกว่าเคยทำให้ค่ายอย่างนี้มาทั้งเรื่องไหมอีรี่ เดิมอ่ะนะตอนที่ทำแรกๆเขาใช้ชื่อว่าไหมป่าอีรี่ ผมให้เปลี่ยนชื่อ บอกอาจารย์อย่าไปใช้ไหมป่าอีรี่ เดี๋ยวมันมีปัญหาวันหลัง แล้วณตั้งแต่วันนั้นมาก็เปลี่ยนชื่อเป็นไหมอีรี่ แล้วมันเลยเดินมาจนถึงทุกวันนี้ แล้วไหมอีรี่ก็ถูกบรรจุเข้าไปอยู่หนึ่งตัวของกรมหม่อนไหมเรียบร้อยแล้ว ซึ่งเมื่อก่อนไม่ได้อยู่เลยนะ อันนี้ก็คืออีกหนึ่งอันที่ผลักดันมานะครับ โดยการใช้ชื่อและใช้โปรโมทใช้การเล่นอะไรบางอย่างนี่แหละนะฮะ กับอีกตัวนี้กำลังจะเล่นคือไรน้ำนางฟ้ากำลังจะให้เป็นกุ้งกุ้งนางฟ้า เพราะมันมีโอกาสที่จะเป็นอาหารคน ถ้าอาหารคนไปเรียกมันไลบ้าง ไปเรียกแมงบ้าง เรียกแมลงบ้างไม่มีกิน นะฮะ ก็เลยจะเปลี่ยน ก็เสนอแนะไปอย่างเงี้ย ตัวไอ้ปลานี่ก็คือตัวหนึ่งนะครับ ที่ว่าชื่อมันต้องสร้างเอกลักษณ์ขึ้นมาเลย แล้วก็ใช้กระบวนการทางการตลาดโปรโมทให้มันเกิด เกิดการติดตลาด แล้วอีกสักพักหนึ่งผมคิดว่านะ ลองอีกสักปีสองปีลองดูครับ ชื่อนี้จะติดอยู่ใน
แผนท่องเที่ยว
ส่วนหนึ่งของแผนท่องเที่ยวภูเก็ต ครับ
ขอบคุณมากค่ะอาจารย์อยากฟังเสียงจากทางเพชรบุรีหน่อยค่ะ ยังนั่งกันอยู่เต็มดีใจมากแสดงว่าสนใจมากมีคำถามไหมคะทางนู้น นั่งเข้ามาได้ ขอสักคำถาม สักคำถามสองคำถามค่ะ ขอคณะละคำถามก็ยังดีค่ะ สัตวศาสตร์กับวิทยาการจัดการใช่ไหม มีคำถามไหมคะหรือมีข้อคิดเห็นหรือข้อเสนอแนะหรือประเด็นอะไรที่น่าสนใจ เห็นในจอตัวเล็กมากไม่เห็นหน้าใครเป็นใครเลย ขอเสียงหน่อยค่ะ เออเหรอ
ค่ะ
ขอคำถามหน่อยค่ะสักคำถามหนึ่งก็ยังดีหรือคอมเมนต์อะไรก็ได้ค่ะ แสดงการมีส่วนร่วมหน่อย
ขอบคุณ ขอบคุณ ที่สุดเลย ค่ะก็ได้ค่ะ
เชิญเลยค่ะ เชิญเลยค่ะมีไหมคะ
อาจารย์ทิพย์
พูดได้เลยครับไม่ต้องห่วง
พูดเลย
พูดได้เลย
ค่ะได้ยินไหมคะ
ได้ยินค่ะได้ยินค่ะเชิญค่ะ
ค่ะได้ยินไหมคะ
ได้ยินค่ะ
ค่ะ เอ่อเผอิญอาจารย์สวัยทิพย์ อาจารย์ เชี่ยวชาญด้านโภชนาการอะนะคะอาจารย์ก็มีประเด็นที่ น่าจะขอสักถามนิดนึงอะค่ะ
เราเนี่ยเราจะ
สบายทิพย์ที่อยู่
ผลิตอาหารมากกว่าแต่เรายังไม่มีความรู้ทางโครงสร้างทางเคมีหรือความโภชนาการที่ลึกซึ้งนะคะ
อาจารย์สบายทิพย์จากการจัดการใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เชิญเลยค่ะอาจารย์ช่วยดังนิดนึงค่ะ
ใช่ เมื่อสักครู่ที่แจ้งที่เราคุยเรื่องน้ำมันเนี่ยเวลาพูดถึงน้ำมันปาล์มกับน้ำมันองุ่นเนี่ยเรามีความเข้าใจเลยว่าน้ำมันทั้งสองชนิดเนี่ยประกอบอาหารที่ต่างกันถ้าเกิดคุณเอาไป deep fry ใช้น้ำมันองุ่นคุณไม่มีสิทธิ์ทำออกมาได้ดีได้ในฐานะผู้ผลิตอาหาร
อาจารย์อาจารย์ค่ะช้าช้านิดนึงค่ะพูดช้านิดนึงเสียงมันมาทางนี้แล้วมันรัวแล้วมันฟังไม่ถนัด พูดช้านิดนึงค่ะ
เออ เราเราในฐานะผู้ผลิตอาหารส่วนใหญ่เราจะในฐานะผู้ผลิตอาหารเพราะเราทำทางด้านโรงแรมอย่างเงี้ยนะคะนี่เรายังไม่มีความรู้เราผลิตได้แต่เราไม่มีความรู้ทางด้าน คุณค่าหรือทางวิทยาศาสตร์ค่ะวิทยาศาสตร์ที่จะสนับสนุนเราเนี้ยเราจะ บริหารจัดการและทำ ทำได้อย่างไรในการสร้างงานวิจัยสักชิ้นหนึ่งค่ะ ในฐานะผู้ผลิต
ในฐานะผู้ผลิตเออในฐานะผู้ผลิต
คือเข้าใจว่าที่อาจารย์ ให้ความเห็นไว้เนี่ยก็คือว่า เราควรจะต้องมีข้อมูลพื้นฐานใช่ไหมฮะเพราะก่อนที่เราจะโปรโมทอะไรเนี่ยมันก็ควรจะต้องมีข้อมูลพื้นฐานซึ่งอันนั้นเป็นเรื่องจริงนะ
เออ
แม้กระทั่งเมื่อกี้ที่ผมถามเนี่ยฮะว่า อย่างเช่นสมุนไพรแต่แต่ละชนิดเรารู้ใช่ไหมครับมีอย่างงู้นอย่างนี้แต่เวลารวมกันแล้วเป็นหม้อเนี่ยเป็นต้มยำเนี่ย มันเหลืออะไรเท่าไหร่ตอบได้ไหม เห็นไหมครับ
เออ
เพราะอันนี้ก็คือเป็นข้อมูลที่เราก็อยากได้เราอยากจะรู้ว่าน้ำมันปาล์มมันมีคุณสมบัติอย่างโน้นอย่างนี้เนี่ย
เออ
จะทำกันแบบรวมหัวกันเอาไปตีกับน้ำมันถั่วเหลืองเลยไหมแต่หมายว่านั่นก็คือเราจะต้องทำผลงานที่พอที่จะเอาไปขึ้นตีพิมพ์ใน International Journal ได้ถูกไหมครับแต่งานวิจัยในเมืองไทยที่ทำส่วนใหญ่นะเป็นเพียงแค่เอาไปทดสอบเอาไปลองดูแล้วมันเออมันดีไอ้อย่างนั้นมันไปตีพิมพ์ไม่ได้นะครับแม้กระทั่งตอนนี้ความเชื่อหลายอย่างเช่นบอกน้ำมันมะพร้าวดีอย่างนั้นดีอย่างนี้ผมก็ยังไม่เห็น
อืม
paper เต็มๆนะว่ามะพร้าวสกัดออกมาแล้วมีสารตัวนี้ตัวนี้เป็นทดลองกับหนูแล้วเป็นอย่างนั้นทดลองกับคนแล้วเป็นอย่างนี้ หรือมีอะไรยังไงเนี่ยยังไม่มีออกมา เพราะฉะนั้นน้ำมันตัวน้ำมัน รำข้าวก็เช่นกันเราต้องการข้อมูลเชิงลึกอย่างนั้นแต่น้ำมันรำข้าวในโชคดีอย่างหนึ่งมันมีประเทศพี่เบิ้ม เราไปยืมข้อมูลเข้ามาได้นะครับไม่ว่าจะเป็นของญี่ปุ่นซึ่งทำเยอะจีนก็อีกมหาศาลเลยแต่จีนเนี่ยเสียอย่างเหมือนของคนไทยฮะเขียนเป็นภาษาจีนอ่านไม่ออกนะครับ แต่ว่า พวกเราก็ต้องทำกันเองในส่วนหนึ่งนะครับแต่ของฝรั่งนี่แน่นอนนะมันเขียนมีอะไรมันเขียนมาหมดเลยจนกระทั่งเราเนี่ย เก็บข้อมูลเข้ามาโอ้มันดีอย่างงู้นดีอย่างนี้ในขณะเดียวกันของเราเราก็ได้แต่อ้อมแอมอ้อมแอมทุกวันนี้มาถามผมน้ำมันมะพร้าวเท่าที่ฟังมาดีไหมดีแต่กล้ายืนยันไหม
แล้วแต่ประเด็นเออ
ยังไม่มี paper ยันเท่านั้นเอง
แล้วแต่ประเด็น
นะฮะถ้าจะให้ดีก็คือให้มันมี paper
อืม
แล้วยิ่ง paper หลายๆแห่งหลายๆที่เนี่ยมันยิ่ง confirm นะครับ
อืม ขอบคุณค่ะอาจารย์สบายทิพย์คะอยากอยากอยากฝากไอเดียอาจารย์ อาจารย์อยู่ที่วิทยาการจัดการ อาจารย์ดูเรื่องโรงแรมดูเรื่องเอ่ออาหารใช่ไหมคะ แล้วก็ความจริงถ้าอาจารย์ทำบูรณาการดิฉันกำลังจะเริ่มเซลล์สินค้าดิฉันละอาจารย์บูรณาการกับคนทางฝั่งสายวิทยาศาสตร์ อาจจะไม่ต้องมาไกลถึงนครปฐมเอาแค่สัตวศาสตร์ แถวที่นั่งใกล้ๆอาจารย์ มีใครที่สามารถทำแลบวิเคราะห์อะไรบางอย่างพื้นฐานได้เนี่ย แล้วจับมือกัน ใช้โจทย์อย่างคล้ายๆที่เมื่อกี้อาจารย์ธีรเดชพูดขึ้นมา สมมติอาจารย์มีสูตรอาหาร อะไรสักอย่างซึ่งน่าสนใจ แล้วใช้วัตถุดิบที่เรารู้อยู่ว่ามันมีประโยชน์ อย่างเช่น สมมติว่าอาจารย์จะปรุงอาหารสักสักสูตรหนึ่งขึ้นมาเอ่อสมมติใช้น้ำมันรำข้าวนี้ก็ได้ แต่ว่าพอมันไปปรุงอาหารแล้วเนี่ย ไอ้ปริมาณไอ้ตัว antioxidant gamma oryzanol มันอาจจะลดลง หรือไขมันบางอย่างที่มีประโยชน์มันลดลง แล้วคนที่ตรวจวัดให้อาจารย์ได้เนี่ย อาจจะอยู่ที่คณะสัตวศาสตร์ซึ่งเขามีแลบบางอย่างพื้นฐาน ซึ่งทำได้เนี่ย และอาจารย์จับคู่กัน และอาจารย์ทำโครงการบูรณาการแบบนี้ ตอนให้อาจารย์ develop proposal อาจารย์ลองส่ง เอ่อ concept paper มาแล้วเดี๋ยวเราอาจจะมี seed money อะไรให้ช่วยให้อาจารย์ไปทำอะไรได้ มันจะเห็นภาพของการที่ปฏิบัติจริง เพราะว่ามันมีข้อมูลพื้นฐานบางอย่างอย่างคนสัตวศาสตร์ช่วยช่วยอาจารย์ review paper ได้แน่นอน อาจารย์ก็จะมีมิติของการเทคนิค อาจารย์สบายทิพย์ขอแนะนำดิฉันได้ยินชื่ออาจารย์นานแล้วเรื่องปรุงเรื่องอาหาร อาจารย์จะทำผลิตภัณฑ์อะไรในแง่ของตัวอาหารเนี่ยหลายตัว ลองคิดเอาสองอย่างเงี้ยมาด้วยกัน แล้วมันก็จะเป็นโครงการแล้วก็จะได้ finish product ของอาจารย์ก็คืออาจารย์จะได้ตัวสูตรอาหารด้วย ถูกไหมคะ แต่ขณะเดียวกันอาจารย์จะมีข้อมูลเชิงที่เป็นองค์ความรู้ support อาจารย์ด้วย อาจารย์จะได้สองด้านเลย แล้วก็จะเป็นบูรณาการระหว่างคณะวิชาได้ด้วย อันนี้อันนี้ sell idea อาจารย์เฉยๆนะคะ แล้วจะขายสินค้าของดิฉันคือตัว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  seed money ที่จะให้ develop proposal ลองดู ลองคุยกันต่อนะคะ มีคำถามหรือมีข้อเสนอแนะ หรือมีไอเดียจากฝั่งเพชรบุรีบ้างไหมคะคำถามอาจารย์เมื่อกี้ดีมากนะคะ มันนำมาสู่การทำงานร่วมกันต่อไป หรืออยากจะข้ามแดนมาฝั่งสนามจันทร์ก็มีทั้งในคณะวิทยาศาสตร์ ภาคเคมีก็ได้ที่เป็น food chemistry กันเลยกันหรือจะเป็นทาง food science ก็ได้ เชิญค่ะ
มีคำถามครับอาจารย์ผมอาจารย์รัชกรวิทยาการจัดการนะครับ ในประเด็นเรื่องของอาหารชุมชนนะครับพอดีผมอยู่ภาคการจัดการชุมชนนะครับ มิติได้เป็นเรื่องที่น่าสนใจแล้วก็น่าทำมาก ทีนี้ในประเด็นนี้เนี่ยครับ เวลาเราจะ ทำโครงการขอทุนวิจัยเนี่ยมันจำเป็นจะต้องเป็น เป็นสเกลใหญ่ไหมครับ เพราะว่าเท่าที่ฟังในวันนี้เนี่ยมันดูเป็นระดับมหภาคค่อนข้างมาก แล้วพอมัน downscale มาในระดับชุมชนเนี่ย impact factor มันอาจจะดูไม่ไม่มากเท่าไหร่เนี่ยครับอาจารย์ขอคำแนะนำ
ครับความจริงสเกลที่ผมพูดเนี่ยนะครับพอพูดชุมชนปั๊บมันเล็กแน่นอนครับ มันเล็กแน่นอนแต่ภาพหนึ่งที่ผมต้องการให้เห็นคือต้องเห็นภาพใหญ่ ให้เรารู้ว่าเรายืนอยู่ตรงไหนในใน landscape ทั้งหมดนะครับ ภาพที่เห็นมันเป็นภาพใหญ่แต่พอเวลาทำชุมชนต้องทำแต่ละชุมชน นะฮะเพราะฉะนั้นมันเป็นงานเล็กฮะอย่างเมื่อกี้ที่บอกยกตัวอย่างอย่างพริกที่ชัยภูมิไม่ใช่ทั้งจังหวัดนะครับเป็นกลุ่มเดียวฮะกลุ่มกลุ่มที่อยู่ในในกลุ่มนั้นนะฮะกลุ่มซึ่งมีเกษตรกรอาจจะสิบกว่ารายนะครับแบบนี้ก็เหมือนกันชุมชนก็เป็นเล็กๆแต่ว่ามันต้องทำหลายๆแห่ง หลายๆที่แต่โจทย์มันมีตั้งแต่ระดับชุมชนระดับจังหวัดนะครับหรือระดับประเทศระดับประเทศก็เราอาจจะไม่ไม่ไม่มาทำตรงนี้เพราะเรื่อง food security มันมองระดับประเทศคือระดับนโยบายแต่ถ้าไปถึงระดับของ implement นะครับทำยังไงให้คนในชุมชนนี้มีอาหารกินอย่างเพียงพอในสภาวะวิกฤตหรือในสภาวะปกติอย่างเมื่อเมื่อกี้ที่บอกว่าเป็นไปได้ไหมให้ชุมชนมีพื้นที่ส่วนกลางเลี้ยงหรือปลูกอะไรร่วมกันนั่นเป็นชุมชนเล็กๆทั้งนั้นนะครับไม่ใช่ภาพใหญ่
อาจารย์คะเอ่อเคลียร์ไหมคะ
เคลียร์ครับเคลียร์ครับ
อาจารย์อยากขอ sell idea อาจารย์นิดหนึ่งทราบว่าที่คณะวิทยาการจัดการมีทุนวิจัยอยู่เยอะแยะมากมายที่ยังไม่ค่อยได้ใช้ อาจารย์ลองทำโมเดลเล็กๆในแถวเพชรบุรีตรงไหนสักแห่ง แล้วขยับขึ้นมาเป็นอาจจะเป็น best practice หรือ set up เป็นโมเดลทำตรงนั้นเป็น preliminary data จากเงินคณะอาจารย์ก่อนก็ได้ค่ะ แล้วเดี๋ยวค่อยขยับไปเอ่อจอยคนอื่นแล้วก็ทำออกมาแล้วก็วิ่งไปหาอาจารย์พีระเดชที่สวก step ต่อไปก็ได้ เพราะว่าเชิญค่ะอาจารย์
อาจารย์ ครับความจริงนิดนึงอาจารย์พูดถึงเพชรบุรีเนี่ย
อ่าฮะ
เอ่อเวลาคนไปเพชรบุรีอาจารย์จะนึกถึงขนมเมืองเพชร
อ่าฮะ
เดี๋ยวนี้ทำไมคนไม่ค่อยจอด ซื้อขนมเมืองเพชรไม่ใช่จนนะครับ แต่เพราะว่ามันเป็นขนมที่ ไม่ค่อย friendly กับสุขภาพ
อ่า
เพราะอะไรเพราะน้ำตาล ใช่ไหมครับ ตรงนี้คือโจทย์วิจัยเบ้อเร่อเลยนะอาจารย์จะทำยังไงถึงจะให้คงอันนี้เข้าไว้ หรือแม้กระทั่งผมก็ไม่รู้ผมฟังอาจารย์บัณฑิตนะบัณฑิตบอกว่าน้ำตาลทรายอ่ะสมมตินะ glycemic index มันร้อยหนึ่งในขณะที่น้ำตาลมะพร้าวอ่ะมันห้าสิบ จริงหรือเปล่าผมไม่รู้นะ ก็หมายว่าคือกินน้ำตาลมะพร้าวเนี่ยปลอดภัยกว่ากินน้ำตาลทรายใช่ไหมในความหมายอันนี้
อาจารย์ใครมีโภชนากรมา
แต่อาจารย์บัณฑิตไม่อยู่ไม่เป็นไรนะฮะ
มีมี
ก็คือพูดง่ายๆมันต้องพยายามหาจุดเด่นให้ได้ว่าไอ้ตัวอาหาร
มี เออ
ขนมเมืองเพชรเนี่ยเป็นขนมสุขภาพ ทำได้ไหมตรงนี้คือจุดอีกจุดหนึ่งนะที่น่าน่า
เออ
น่าสนใจเพราะอย่าลืมนะครับสังคมไทยก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุ เพราะฉะนั้นคนสูงอายุกินขนมหม้อแกงหวานๆอย่างนั้นไม่ได้กินทองหยิบทองหยอดผ่านเนี่ยอยากกินฮะแต่กินไม่ได้ แต่ถามว่าทำอย่างไรให้คนเหล่านั้นกินได้ นี่คือโจทย์เลยนะคนเพชรบุรีนะครับ
มีจากมีจากโภชนาการมหิดลเห็นรายๆชื่อใครเอ่ยไม่ยอมปรากฏตัวอ่ะ มีข้อมูลบ้างไหมคะ น้องเคยมีข้อมูลอะไรบ้างไหม มีใครอาจารย์วิสิตเล่นอะไรพวกนี้บ้างไหม
ก็คือส่วนมากที่ทำอยู่อะค่ะจะเป็นการใช้พวกสารทดแทนความหวานนะคะมาแทนน้ำตาลนะคะ แต่ว่าเรื่องน้ำตาลมะพร้าวยังไม่ได้ทำการวิจัย
อ่ะงั้นโจทย์ต่อไปยกให้เลย อันนี้เล่าสู่กันฟังกันเล่นๆตั้งแต่นานมาแล้วตั้งแต่ตอนมาอยู่ที่นี่ใหม่ๆที่ภาคฟู้ดเขาเล่น Fat Replacer กับพวกกุนเชียงพวกอะไรเนี่ยมันก็เป็นแนวคิดแบบเดียวกันมันเล่นไปในอาหารท้องถิ่นแล้วก็ เอ่อลอง
หาสุขภาพ
หาเพื่อเพื่อนำไปสู่สุขภาพเหมือนอย่างที่อาจารย์บัณฑิตเขาทำเรื่องไอ้ป้อนความหวานที่ลดปริมาณน้ำตาล ก็นี่ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งที่ที่น่าจะเอามาเล่นต่อได้ ตอนนี้อยากกลับมาสนามจันทร์หน่อยค่ะมีคำถามหรือมีคอมเมนต์หรือมีอะไรบ้างไหมคะ เราให้คนอยู่ไกลเขาได้คุยกับเราก่อนไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะมึนเราไม่เห็นตัวเขาเลย สนามจันทร์มีหน่อยไหมคะขอสักคำถามสองคำถามค่ะเชิญเลยค่ะค่ะ ช่วยแนะนำตัวด้วยค่ะ
ค่ะ ชื่อศิรินาจิตจรัสนะคะจากภาคการศึกษาตลอดชีวิตคณะศึกษาศาสตร์ค่ะ คืออยาก แลกเปลี่ยนนิดนึงนะคะอาจารย์ตะกี้ที่อาจารย์พูดถึงเรื่องข้าวอะค่ะ เคยไปทำเรื่องกระบวนการเรียนรู้ ของกลุ่มต่างๆก็พบว่ากลุ่มชาวนาที่คลองโยงอะค่ะ ที่จริงแล้วเราไม่ได้ทำเรื่องเกี่ยวกับข้าวเลยนะคะแต่เราเอาคนที่เขามาอยู่ร่วมตรงนี้ค่ะมาทำนี้ในส่วนของที่ได้ได้เป็นโจทย์มานิดนึงก็คือว่าเวลาที่เขาปลูกข้าวเนี่ยมันจะมีข้าวดีดอะค่ะ จำไม่มีความรู้เรื่องเกี่ยวกับทางด้านนี้เลยนะคะตอนแรกแต่ก็ได้เห็นชัดเลยนะคะว่า เวลาเนี่ยชาวนาที่คลองโยงอะนะคะก็จะมีปัญหาเรื่องข้าวดีดมากๆเลยโดยที่ว่าเขาปลูกข้าวไปในแปลงหนึ่งแปลงหนึ่งเนี่ยนะคะจะได้ผลผลิตที่เป็นข้าวจริงๆสักประมาณแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เองจะเป็นข้าวดีดสักเกือบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ พอพอตรงนี้ปั๊บก็เลยที่จริงไม่ใช่เป็นเรื่องการวิจัยของเรานะคะแต่เราก็เอาส่วนเนี้ยมาลองทำโดยเอาข้าวดีดเนี่ยนะคะเราถือว่าเป็นวัชพืชใช่ไหมคะก็เอามาให้ทางวิศวะให้ลองว่าเออมันเป็นวัชพืชแล้วเอามาทำเป็นข้าวยาคูอะค่ะ พบว่ามันก็ใช้ได้แต่เผอิญว่าช่วงนั้นอ่ะมันเป็น ช่วงน้ำท่วมอย่างแรงเลยอ่ะคลองโยงอ่ะนะคะเราก็เลยแค่ทำได้ตรง ทดลองนิดหน่อยนะคะทั้งคนที่เอามาทานเอาอะไรอะไรอย่างเงี้ยก็บอกกับทางทางตรงนั้นไว้ในส่วน